สูตรเร่งโตจากญี่ปุ่นนะครับ เก็บกินเก็บขายได้ตั้งแต่ 20 วัน อันนี้คือผักสลัดคอสโทบี้นะครับ ที่อายุ 22 วันเท่านั้นสามารถเก็บกินเก็บขายได้เลยทำยังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในอันนี้เป็นแปลงผักแปลงใหม่นะครับ ที่ ตรงนี้เขาทำเป็นโฮมสเตย์แล้วก็เขาให้ผมมาทำ เซตแปลงผักให้ จะบอกว่าอันนี้เพิ่งปลูกรอบแรกเท่านั้นนะครับ นี่ดินแบบนี้เลย เป็นดินเหนียวปนทรายนะครับ คุณดูอันนี้ผักอายุแค่ ผมปลูกไปวันที่ 18 ครับ ตอนนี้มันวันที่ 10 ใช่ไหม รวมแล้วมันก็แค่ 22 วันเท่านั้นนะครับ ทั้งที่แบบว่าที่จริงแล้วเนี่ย ผักมันจะอยู่ในแปลงเนี่ยอายุในแปลงมันจะประมาณ 35-40 วันเนาะอันนี้แค่ครึ่งเดียวนะครับ แค่ครึ่งเดียวแค่ 21 22 วันเท่านั้น คุณดูไซส์มัน นี่มันโตเร็วมากเลย นะน้องเห็นไซส์มันไหมดูคอสก็ได้เนี่ย อันนี้ green oak ก็ โตนี่กาดอิตาลีนะครับ ปลูกครั้งแรกจากดินไม่ดีเลย นะ <laughs> นี่คอสนี่โตมาก คอสนี่โตมากเดี๋ยวผมจะตัดไปกินด้วย เดี๋ยว นะผมขอนับก่อนโอ้นู่นดูต้นนี้ป๊าด นี่ครับคืออันนี้ผมปลูกถี่เกินไปนะครับอันนี้ผมตัดไปกินตั้งแต่วันที่18แล้วครับเนี่ยด้านข้างเขาเนี่ย 4-5 ต้นเนี่ยคุณดูต้นนี้ เนี่ยมันยังไม่อายุยังไม่เต็มนะครับ อายุแค่22 วันเอง คือสามารถเก็บกินเก็บขายได้เลยนะถ้าคุณคิดว่าเอ๊ะดินผมต้องดีแน่เลยใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวให้เขาดูนี่แปลงนี้ ให้เขาดูแปลงนี้ <coughs> อันนี้เป็นแปลงรวมเนาะนี่ดินเป็นแบบนี้นะครับโน้ตฝั่งนี้ เนี่ยครับดินเป็นแบบนี้เลยเป็นก้อนแบบ เนี้ย นะครับ เนี่ยผมปลูกกับดินแบบนี้เลยดินไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับแล้วก็เป็นการปลูกครั้งแรกแล้วก็ งามเลยนะ โดยผม ดินเนี่ย อันนี้ผมผสมแล้วนะผมใช้แค่ขี้ไก่แกบ ผสมกับ ดินเลย นะครับอัตราส่วน1 ต่อ 1ดินก็ไม่ได้ใช่ว่าดีมากเนาะ ทีเนี้ยแล้วทำไมมันผักมันถึงโตได้ขนาดนี้ คือ <coughs> มันจะมีสูตร การดูแลอยู่ เดี๋ยวพาเขามาดู คือตั้งแต่ โตไหม งามบ่ล่ะ <laughs> โตไหม เดี๋ยวเราห่อตัดไปกินน้ำนองมันนี่นะ โอเคป่ะ ดูแปลงนี้โอ้ยงามทุกต้นครับ งามทุกต้น แล้วก็ วิธีการดูแลนะครับมันขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยอ่ะการดูแลของผมมันก็ง่ายนิดเดียว มันเป็นสูตรที่ผม ใช้มาสักระยะแล้วนะครับทดลองใช้แล้วก็ ผมกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยแล้วก็คนที่มาเรียนกับผมอ่ะหลายคนเลย พอได้สูตรนี้ไปเนี่ยเขาแบบว่าเขาน่าจะเคืองนะถ้าผมมาทำคลิปให้ดูเนี่ยเพราะว่าหลายคนเลยเขาบอกว่าให้แบบกักไว้ได้ไหม เพราะว่าเขาปลูกผักขายไงครับปลูกผักขายทีนี้มันได้ผลดีมากๆอ่ะแล้วเขาก็ชอบเขาก็หวงสูตรแบบเนี้ยแต่ผมก็อดไม่ไหวอ่ะนะก็นี่แหละเดี๋ยวบอกเลยเปิดเผยเลยตรงนี้เลยนะ คือในดินมันไม่ได้มีอะไรมาก เนี่ย ลงมานี่ อ่ะเดี๋ยวนั่งฟังนั่นก็ได้มา คือ วิธีการดูแลของผมอ่ะ คือผมใช้แค่นี้เลยครับน้ำหมักกากถั่วเหลือง ผสมกับผงโมริ น้ำหมักกากถั่วเหลืองเราทำไว้ เกิน1 เดือนแล้วเนาะทีเนี้ย ผมก็ผสม กับผงโมริ1ช้อนพูนๆแบบนี้นะครับ นี่ คนผสมกันไว้แบบเนี้ย หมักไว้3 วัน นะครับ ตัวผงโมริเนี่ยมันเป็นอินทรีย์วัตถุที่ทำมาจากซากสัตว์นะครับคุณเคยได้ยินไหมที่เขาบอกว่า ดินดี ดินที่อยู่ในป่าน่ะคือการย่อยสลายของซากพืชและซากสัตว์ใช่ไหมครับ นี่แหละตัวผงของเราเนี่ยมันเป็นซากสัตว์นะ มันจะทำให้แบบปฏิกิริยาทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วขึ้นอ่ะมันโตเร็วขึ้นนะ คุณดูเลยเนี่ยผัก21 22 วันเนี่ยโตได้ขนาดนี้จริงเก็บขายได้เลยนะเนี่ยใช่ไหม เนี่ยครับผมทำอยู่แค่นี้แหละแล้วก็ พอเอามาหมักไว้ใช่ไหมครบ3 วันแล้วก็ ถึงเอามาใช้ได้นะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ฟืบ <coughs> ถ่ายคลิปเลยเหรอ <laughs> เนี่ยครับวิธีการใช้ก็ง่ายๆสมมุติว่ามันครบ3 วันแล้วเนาะ <laughs> อันเนี้ยจริงๆ ผมหมักไว้แล้วแหละครบ3 วันแล้วนะครับทีนี้ตอนจะใช้ก็ใช้แค่3 ช้อน นะครับเอาแต่น้ำ3 ช้อน กับบัว1 ลิตรนี่แหละครับ แค่นี้แหละครับ จะลดทุกวันก็ได้นะครับหรือว่า อย่างน้อยๆเนี่ย ก็3 วันครั้งใช้ทีหนึ่งนะครับ3 วันครั้งใช้ทีหนึ่งอันนี้ผมใช้มาตั้งแต่ปลูกวันแรกผมใส่เลย นะเราไม่ต้องกลัวเป็นกรดด้วยนะครับเพราะว่าเจ้าผงโมริเนี่ยเขามีความเป็นด่าง อยู่ที่8นะครับพอเขาผสมกับน้ำหมักแล้ว เขาจะทำให้ ตัวน้ำหมักที่เราลดไปเนี่ยไม่เป็นกรดนะครับ ทำให้เราแบบสามารถใส่กับพืชต้นเล็กๆได้เลยไม่ส่งผลเสียกับพืช นะ แล้วก็ได้ธาตุอาหาร PHOSPHORUS CALCIUM MAGNESIUM แล้วก็ SILICA ด้วย มันจะเลยทำให้แบบ ผักโตไงคุณดูแมลงก็ไม่มีเนี่ย ดู สมบูรณ์ไหมล่ะต้นแบบโคตรใหญ่อะ <laughs> เนี่ยแมลงก็ไม่มี แมลงก็ไม่กินนะใบโตเขียวเขียวปึ๊ด ใบมีความหนาด้วยเนี่ย นะครับ ผมทำอยู่แค่นี้เลยง่ายๆเลยนะครับคือ เนี่ย คนไทยยังไม่รู้จักสูตรนี้ <laughs> เพราะว่าไอ้ผงโมริเนี่ยมันเป็น ที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันมานานแล้วแหละครับ ในคนที่ปลูกแบบรูปแบบอินทรีย์เนาะมันจะชอบแบบ เราจะชอบเจอปัญหาเรื่องแบบดินเป็นกรดดินเป็นอะไรใช่ไหมครับพอปลูกไปแล้ว เราก็หลายคนเขาก็จะตากดินกันใช่ไหมตากดินเพื่อฆ่าเชื้อเพื่อลดกรดในดินอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเรา ใช้น้ำหมักผสมกับ ผงโมริเนี่ยคือพอเก็บผลผลิตไปแล้วคุณปลูกต่อได้เลย นะไม่ต้องมาเสียเวลาตากดินแล้วก็โตเร็วแบบนี้แหละ นะครับ คือตอนนี้ โอ้ คุณตากล้องมึงสนใจกูหน่อย <laughs> คือตอนนี้ครับผงโมริมันลดราคาด้วยนะ เมื่อก่อนผมซื้อเท่าไหร่อ่ะ200 กว่าบาทนะตอนนี้เหลือแค่100 กว่าบาทเท่านั้นเอง เนี่ยครับสูตรง่ายๆแค่นี้เลยผักโตใช้กับพืชได้กับทุกชนิด นะส่วนดินเนี่ยดินคุณแบบ คุณไม่ต้องไป ไม่จำเป็นต้อง ไปลงทุนกับการทำดินมากเลยเห็นของผมใช่ไหม ผมใช้แค่แบบ ขี้ไก่แกบ ผสมไปแค่1 ต่อ 1เท่านั้นมันก็ปลูกผักงามได้เนี่ย ทุกอย่างเลย ดูนี่เดี๋ยวนี้ต้องเอาออกแล้วเนี่ยเบียดกันมากเลย โน่ดู นี่มันเบียดกันแล้วเนี่ยมันจะโตได้อีกมากกว่านี้เยอะมากเลยนะ โดยปกติแล้ว พวกผักเนี่ยมันจะอายุ60วันใช่ไหมคือเพาะเมล็ด เริ่มตั้งแต่เพาะเมล็ดอ่ะแล้วก็มาอยู่ในถาดอ่ะประมาณ20วัน แล้วก็พอมาลงแปลงเนี่ยจะอยู่ในแปลง40วัน ช่วง20วันแรกเนี่ยผักมักจะไม่โตมากนะจะไม่ได้ฟอร์มแบบนี้แน่นอน นะครับอันนี้มันโตเร็วผิดปกติเฉย ปกติแล้วนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะของผม มันจะเริ่มโตหลังจากวันที่ 20 ไปจนถึง 35 40 แบบนี้จะเริ่มโตมากจะขึ้นฟอร์ม แต่อันเนี้ยแค่แบบ โอ้โห แค่แบบ 22 วันเนี่ย คุณดูเบียดกันแน่นไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเก็บออกแล้วเนี่ย ต้องเอาไปกินแล้วไม่งั้นแบบมันจะยืดอ่ะมันจะสูงขึ้นอ่ะ นะครับ ก็แค่นี้แหละง่ายๆ คลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คือถ้าเกิดว่ามีอะไรอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มก็ ทักในเพจก็ได้ครับ หรือว่าแอดไลน์ผมมาก็ได้เนาะ ก็ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์มาได้ <laughs> ผมนานๆทำคลิปทีพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ